เอาแล้ว รอบแรกหลุด รอบสองเอาแล้วนะยัด
วันจันทร์หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่หรอกนะยัดนวลจันทร์ไม่ดึงอย่างนี้หรอก
ฮะ
มันวิ่งเบสมันวิ่งปื๊ดไปด้วยอ่ะ
มันมันไม่หนักอ่ะ
อันนี้อันนี้ไอคันนี้คันไหนเพิ่งตีใหม่หรือว่า
คันเก่า
คันเก่า
แงะไปเห็นมันดุบๆอยู่มันมันไม่หนักอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
มันหนักไม่จริงเท่าไหร่
หรือยี่สก
ไม่รู้
ยี่สกก็น่าจะวิ่งแป๊ะแต่มันวิ่งสวนนั่นน่ะ นวลจันทร์มันมาแล้วนะยัด
ฮะ
ก็ไม่เห็นเลยนวลจันทร์กับผมแป๊บเดียวมาแล้วอันนี้มันไม่ไม่มาแล้วเนี่ยนั่นน่ะ โอ้โหฟรีเลยเห็นไหม
เสียงหักกันมั้ง
ไม่สู้ ไม่พูดถึงไอ้นวลจันทร์ไม่ค่อยสู้ เอาทำไมวิ่งไปทางนู้นนะ
ไม่รู้มัน
ไปตักตรงนู้นก็ได้มาเนี่ยเนี่ยไม่วิ่งเข้าหามันเหรอ
เสียงหักกันมั้ง ฮะ
วิ่งมาหมุนนี่ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันพ้นนี่นี่พ้นสายเอ็น
นู่นไปเกาะอันนู้นแล้วน่ะหรือมันกินคันนู้นน่ะมันเกาะคันนู้นน่ะต้องวิ่งค่อมไปทางนู้นน่ะเนี่ยนู่นน่ะ นาเตอร์ว่าไงเนี่ยนาเตอร์ <laughs> เอาได้ยัดแล้ว ใจเย็น ค่อยๆเล่นกับมันก่อน ต่ออยู่คนเดียวเลยครับผม
ถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายวิดีโอแล้ว นายอยากทำไงครับปลาถึงกินครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ไปที่เลย
<laughs> สองวันแล้วเนี่ย เมื่อวานกดไปสิบสาม
เป็นแวมไพร์ไปหลายรอบเลยเนี่ยกูว่า
สิบสามโลตัวเดียว
เดินกันหรือมั้ง
อยู่ไหนวะ สายไม่เห็น
เฮ้ย
พูดล่ะ
อืม
ไปพูดแล้วย่างพูดย่างไปพูดย่างไปพูด
โอ้โห ไม่ไม่มันติดไอ้นั่นปะน่ะ ทุ่นน่ะไอ้ติด
พอพอย่างไปพูดย่างไปพูดเดี๋ยวผมดันออกให้ ย่างให้มันดันไปพูดเลยตา
มันยังวิ่งอยู่อ่ะ
ยังวิ่งอยู่
ยี่สก
มันเท่ากันเนี่ย
เดี๋ยว
เข้าไหม โอ้โห
ไปมามามาไปมันอยู่ในร่องมันอยู่ในร่อง
ไม่ไม่วิ่งตามมาทางนี้เหรอนาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่แล้วมานี่แล้วเอารถไปพุ่นแล้วตา
เนี่ยเดี๋ยวมันพลาดหมดนายวิ่งไปนู่นนี่
พลาดกี่แล้ว
นายวิ่งค่อมไปเลย
เดี๋ยวยกคันเอา
ไปมาพี่แล้วยางเลยเจ้าอ่ะ
โอ้ยมันเดี๋ยวมันขาดนาย เข้าฝั่งหินแล้ว
เร็วเร็วพุ่นเร็ว
รอดไหมรอดไหม
ยกรอดรอด
บรอดบรอด
บ่รอด
รอดไปคุณ
รอดไหมยกขันไหม
ยกยกข้างหน้า
เอา
ยกยก ยกยกยก
งัดไป
ยกทุกคันเลย
ยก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 คันไล่ไป
โอ้ของผมหย่อนไปแล้วนะมันพลาดไปแล้ว
พาดมาพี่แล้ว พาดบนพาดบน
พลาดบนหรือพลาดล่างอย่างนี้
พาดบนจ้า
อ้าวยกที่
พูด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 ย่างไปเลย ย่างมา
ฮอตได้ล่ะ
อ๋อยกยกยก
ย่างไปคุณ
ยกคันนี้ อ๋อรอดเลยนี่รอดเลย
ไป กลับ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 
เอา
กลับไปไหนอ่ะ
กลับไปพี่
วิ่งกลับมาอีก
ไปกันแล่นไป
ติดติดติดคันนั้นละ
ที่ไหน
นั่นนี่
ยกป่ะ
ยก
อ่ะ
ไปไปไป
เอาไป
ไปไปไป ไปมันตื่นเบียดผม ไปค่อยๆย่างรอดไป
รอดรอด อ่ะยกคันรอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มาพอดีละหน้าบ้าน
เอาเอารอด
ไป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 กรุงเทพพุ่นอ่ะ
หน้าบ้าน
นี่ละ
ไปไปไป
เอาเอามงนี้นะ ตักมงนี้นะ
ยกยกยก
โอ้มันดึงสายผมมาแล้วเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายได้ไหม
สายผมมันอะ
เดี๋ยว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 ไปบี้สายนั่นมา
ฮะนี่ไงดึงสายเวทนี่ไง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
เดี๋ยวตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเก็บก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันจะออก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสวายเลย
คุยสวายอ่ะไม่ใช่ยีสก
สวย เอาเอาตัก สายไปห้องไหนนะ
เอาไปทั้งหมด
เออรับรับรับ
นะ เดี๋ยว
ไปทั้งนั้น
เอาไปทางไหน
ทั้งมึงอะ
รอดไปรอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัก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 
ปากไป เอาเอาไป หัว
ติดอะไรวะเนี่ยของผม
งานรถใส่ยี่สกใส่สบาย ดึงสายอินทั้งนั้นแวม
ของผมก็ติดอะไรไม่รู้ตึงเปี้ยเลย
ย่อมย่อมย่อม ตัวนี้ประมาณเจ็ด
อืมเท่าเดิมนะเท่าเมื่อวานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยห้า ร้อยมาตาย ขุดแหงนี่ มันหน่อยโพดมันหน่อยโพด
เบ็ดสองตัว เอาอันใหญ่มาเถอะ
อ่อนไงมาด้วย
อันไหนอยู่ไหน
โน่นโน่นโน่นฝั่งนู้น
เอ้า แหมรออยู่คนเดียว
มาบาทนี่ เดี๋ยว
ช้อนหางนะเตอร์
เข่าหางดิ
เดี๋ยวดิ
ช้อนหางขึ้นเลย
หัว
หัวไม่เข้าหัวไม่เข้าหัวไม่เข้าเมื่อวานนี้ช้อนแล้ว
หัวพวกเขา
มันติดสาย สายมันต้องหย่อนอันเนี้ย
บ่เห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอกาสหลุด ช้อนหางขึ้นเลยดีกว่าตอนมันทิ้งตัว รอก่อนรอก่อน
แต่กูตรงนอนวะ
นอน
นอนนอน
ต้องนอนแน่นอน
ไม่ได้ไปทั้งนั้นนะ
อืม
คนหรือปลาเนี่ยนอน
คน
คน
นอนหลายวันละ
โอ้โหดูครับ
มามามา
แหมยี่สกกะดา
เสือกเลยละ
ยี่สก
หางยาวเพื่อเลย
มัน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 เล็กอ่ะมันดึงมันเล็กอ่ะ มันดึงไม่แรงนะเดเตอร์ เมื่อวานก็
เขาเห็นเขาเห็นหางมันม้วนเลยไหม
เมื่อ เมื่อวานก็บอกอย่างเงี้ยดึงไม่แรง
เออ
มันเหมือนนวลจันทร์
เห็นเห็นหางมันม้วนเลยว่ะ
ต้องรอหน่อย
เอาแล้วลิ้นออกเลยก็ได้ด้วยป่าคือ
คนเนี่ย
อย่าให้มันไปเบียดกับสายอื่นนั่น เฮ้ย เอาสายออกก่อน
ถอยไหนเอานี่เอานี่ไปดีกว่า
สายมึงอะ จะไปเอาไปทั้งนั้นเออ ไปทางเออรอดรอดรอด
เอาไว้นี่ก่อน
เออ
บ่ขึ้น
ไปทางบุญ
บ่ขึ้นเพีย
รอดอีกแล้วเดี๋ยวรอดไหม
รอดเลย ยก
อ่ะ
ไปไปเลยไปเลยยาง เออคุณมันอยากขึ้นพุทธด้วยน่ะ มึงมาว่ะดิกูตบหูมึงบัด มาเรียกมันมา
เอาไปทางนู้นเลย ตรงนี้ก็ใกล้ดีชันตามดี
ใจเย็นๆเมื่อย
ไปไป
<laughs>
เปลี่ยนมือนี่งัดรถได้บักเตอ มันคนละคัดกัน มันจีบ่เข้ากัน
ใช่คันหมานเมื่อวานปะเนี่ยไม่ใช่นะ
มามาทางนี้มาทางนี้มา
เนี่ยเดินตามมานี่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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเข้าไปหยา
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันจะเข้าหญ้า
บ่แม่น เอาตื้อนี่แหละให้มันอ้าปากซีวีรถ อย่างนี้มันก็มีไอ้เปลี่ยนตัว
เมื่อยเนี่ย
สองขอหรือขอเดียววะเนี่ย
สอง
กลัวแล้ว กินไก่อะ
เนี่ยมาใกล้ๆดิเดี๋ยวสายมันพลาดนี่จบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
ไหนวะอยู่ใส่เราบ่เห็นอยู่
มุดมุด
ก็ค่อย
น่ะไม่เข้าเอา เนี่ยปล่อย
ไป
อ่า
เรียบร้อย ขอบคุณครับ
โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อวาน
รับเทียบแล้วโอ้โหนี่สิบกว่า
ใหญ่กว่าเมื่อวาน
สิบอัพอีกแล้ว
สิบแปดอ่ะผมว่าสิบแปด
สิบ
เมื่อวานเล็กกว่านี้
สิบกว่า
สิบสามไม่ใช่
เนี่ยสิบกว่าเนี่ย
เมื่อวานสิบสามเล็กกว่านี้
แม่มันเกือบมันขาด
มันพันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันพันตอนนี้มั้ง
โอ้มติดในปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
รองปลามันดิ้น
เข้าปากนะครับ
เข้าปากนะครับโอ
โอ้เต็มขีบครับเต็ม
้ย
เต็ม
ขีบครับ
มันเข้าตอนตอนนี้
ใหญ่กว่าเมื่อวาน
โอ้ริมฝีปากครับเกือบไม่ได้แดกครับ
เป็นยัง
จะหลุดแล้วครับ
<laughs>
โหกันแลนนานป่ะนี่
นั่นนะ <laughs> ยีสกยีสก
จะหลุดแล้วครับ
เล็กกว่าซาน
ถ่ายรูป
อ้าวอุ้มอุ้มอุ้ม
เดี๋ยวถ่ายผมด้วย
อุ้มหน่อย โอ้โหเว้ย นี่ครับผม ใหญ่ใหญ่
เอาเร็ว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 
วิดีโอเอารูปบอ
เอาเอาถ่ายรูปแล้ว
เอาเอารูปนะ เอาแล้วครับผมนาเตอร์เล่นแล้ว ไม่เหงาแล้วทีนี้ เฮ้ยทำไมมันมามันมาง่ายแท้ละตัวเนี้ย
เดี๋ยว
มันไม่ง่ายหรอกมันไซส์เดียวกันเลย
โอ้ตะกร้อไหลอยู่บนนี่
เอ้ยน้อย
โอ้ย
น้อยไปไง
ว่าน้อยว่าใหญ่ เป็นยังไงไม่น้อยไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
นี่อาจระวังลื่นตกน้ำนะ
ใช่
ชันนะ
เดี๋ยวเพิ่งเออ
เอาดีๆนะเดี๋ยว หาไม้ นี่อาจจะพึ่ง
โอ้เต็มปากเลยว่ะเต็มคาราเบลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้จับไม้ข้างนึง นี่อาจ นี่อาจมึงจับไม้ไว้เออ
อย่าปล่อยนะ
อย่าปล่อย
อย่าปล่อยผมไปก่อนเลยนะ เต็มคาราเบลไปแล้ว
เต็มปาก
พี่น้อง
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงไว้นะเนี่ยจับมือแน่นๆนะ อ่า เพราะตัวนี้หัวมันเล็กกว่านะ
บอกเข่าเทีย
เดี๋ยวใจเย็น
จับอยู่บิงซะด้วย
ตัวมันเข้าหินนะ มันบาดหิน
เนาะ
ปล่อยอือหือไม่ครับ
รถทักเฮีย
ย้อน เออ
เต็มคาราเบล
เออเต็มคาราเบล
เต็ม เอาจนได้
ไม่เท่าไร
ว่าเท่าไหร่ว่าท่านว่า
โอ้ย
แปด สิบ
สิบบวกกันแหละ
จาก รอดไปไหม
เอาแมวแมวแมวดึงขึ้นดึงซ้อยกันมา
เอาวันนี้เป็นคน วันนี้เป็นคนตักเหรอ
อืม
<laughs> นยัด
อย่างที่เขาก็ได้
เอาเบ็ดรอดมา
เบ็ดมารอดที่
เบ็ดรอดมา
เรือกระแดงซะด้วยนี่
ยก
เออ
หางพวกเขา
โอ้ตายตาย
โอ้
เดี๋ยวเพิ่ง
ไหลตกน้ำเด้อคนน่ะคนตักอ่ะ
จะวิ่งกันหน่อยวะ ที่พ่อได้เอาบักง่ายๆมากี่ห้อง โอ้ยบ่เถือก
อ๋อ
เป็นจังได้ สามเทียแล้วนะ
ผู้เฒ่าเมีย
ตัวนี้ก็หอบแล้ว
โอ้มันออกจัง เอา
ก็ได้ตายแล้วมึงไปเลย มา
หัวมันบ่ปักเข้าสวิงพอดีแล้ว
ยก
ยกหนีหนี เอา
เอาเขา
เอาย้อน
ไป ย้อน
ตัวนี้เสร็จผมไหม
พี่
ผมเล่นไปเลยอ่ะ
โอ้โหยาวเว้ยตัวนี้ สิบบวก
อัพชิป
จิบนั่นแหละปลาซุ่มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่ห้าแล้วครับผม นัตเตอร์นำนะนายหยัดแล้วนะ
ตัวนี้เสร็จแล้วหยัดได้ดูแล้ว
อะไรนะ
เสร็จแล้วหยัดอยู่แล้ว
ดึงเขา
เอ้าโอ้ไม่เข้าอีก
ต่อเที่ยว
สู้อีก เอาอีกแล้ว เอาไอ้หวายอีกแล้ว
ไหวไหว
เหมือนเหมือนยี่สกเลยเนาะ
มามาต่อต่อ ดึงเลยต่อมา
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยไปก่อน
อ๋อ นายหยัด
ไปปุ่นมองเก้าวะ
สี่วันติดแล้วนะ
นี่เนี่ย
นายหยัด
ฮะ
สี่วันติดแล้ว
ใจเย็น
<laughs> ใจ
ยังไม่ได้ตักอ่ะ มาคิด
มันกินสี่วันติดแล้ว
ต่อดินะต่อดิ
ไม่ยอมง่าย
ยังหัวก็เห็นคนใจเย็นมันยังบ่เบิดแรง
คนนี่แหละสิเบิด
เอ
อืม้
ย เบิดจังได ยังบ่ลอย หมุนอีกรอบ มันขึ้นไว้
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ไว้มัน ปลาอยู่อยู่ตรงนี้แตกหมดเลยตัด
แตกหมดเลยกำลังจะมาตกเลย
สูงวะ
ไม่ย้ายมาแล้ว ปลากำลังเป็นฝูงเลยปลาน้อยปลานิลน่ะ
ยัง
โอ้มันเป็นต่อตัวชื่นไหม
ต่ออยู่คุณ กิ่งกระถินตรงนั้นนะหักลงมาค่ะ ไว้มัน เอาออกมาเออ ออกมาเท่านั้นแหละ
เดี๋ยว
งัดมา
นั่นแล้ว
งัดมาอีก
คนเบิ่นแหง <laughs> เอา
เอาเอาปล่อยยังเลยไปพูดเหรอ ไปแล้วออกพูดแล้ว
เรียนไปทั่วไปที่ไป
ปล่อยมัน
ไม่ยอม
เดี๋ยวมันก็ย้อมมันเบิดแรงเที่ยวนี้แหละ
โคตรนี่แหละสิเบิดน้ำยาแล้วนี่
โอ้ยเบิดจังไดเนาะ มาขึ้น
บ่ถึงมันไปในนู้นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันไปทางเนี้ย
เอายืนไว้ก่อนเล่นมันก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อน
นั่นแหละ เออเออเออ
เบิดแจกนี่แหละมึงบัง
อืม
มึงบ่เบิดกับกูเบิดแหละ
ใจเย็น
งัดเข้ามา มามา
น่ะมันยังม้วนกลับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ผมทำไมหย่อนวะ
ปล่อยมันหย่อนเลย
เหยื่อมันหมดต่อ
บ่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพึ่ง
<laughs> ม้วนออก
พึ่ง มันยังบ่เบิดตา
ใช่ แรงมันมีดู โอ้โห
เด็กกลับมา อย่าให้มันไปทั้งพูดหลายต่อต่อ มา
มันไม่ยอมลอยนะ
มันจะขึ้นอยู่แล้วแหละ จะขึ้นบาทนี้เนี่ย
ใจเย็น
บ่ถึง
เดี๋ยวพึ่ง
เอาเขามาหน่อย มันอื่นออกอีกก็เลย
ว่าก็มันแหละ
เออยอน
เสร็จจุด
เอาครับผม มันเล่นดินจนได้ มันดูดอยู่ใช่ไหม อยู่วะ
อยู่
อยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยไก่แท้เหรอตัวนี้ ออก โอ้มันกินไก่เว้ย ไม่วิ่งเนาะมันกินหย่อนเนาะ
เออ ว่าแล้วมันจะเอากูจะได้นี่
เฮ้ยไอ้คันนู้นก็อันนี้ว่ะไอ้คันเขียวอะสายเขียวอะ
วิ่งเข้าวิ่งเข้า
วิ่งเข้านี่แหละตรงนี้แหละงานตรงนี้เลยนะเด้อ
ที่เดิมมันนี่แหละ
อุ้ยมันเอาเว้ยมันไม่ได้กินแต่เช้าเฮ้ยคอมพลาดพลาดพลาดนี่นี่ เอออย่างงี้อย่างงี้เออเออมางี้มางี้ พลาดไปแล้ว หมุนเก็บปะนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าจับ
โอ้ วิ่งชิบหายเลยตัวนี้เนาะ
ดื้อแล้วเนี่ยดื้อแล้ว
เออ วิ่งแรงเว้ย
คนละตัวห้อง
โอ้โห เตอร์ตีไกลทุกคันเลยนี่หว่า
อันนี้
<laughs> ถึงว่ามันขึ้นแต่ตรงนู้นนะนะ
หมีกระยา
<laughs> อย่าตีไม่ถึงสักทีต้องไปเอาเบสมาแล้ว เฮ้ยมันเข้าหินนะ เอาไง
อันนี้
รอดไหมหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้าตะลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
เออออกนู่น
ให้มันเหนื่อยเลยมึงเล่น ให้มันดิ้นตายเลย
เอาตัวได้คันคันนี้ตีนานอย่างเนี้ย
คันนี้ขึ้นด้วย นาน
เก็บเลยเหรอ
คันนี้
เก็บไหม
เอาลอดจากกันแล้วออกมา
เอามา เอาไม่พันแล้วมั้ง ปล่อยไว้ก่อนเนาะ
ปล่อย วางไว้ อืมดิ้นเลย
อ่ะพอถ่ายแค่นี้ก่อน